ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2567 นะคะ ในชาวราศีพฤษภนะคะ ในชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานของคุณรอคอย บางคนรอคอยการกู้เงินจากแบงก์ บางคนรอคอยเรื่องการตัดสินใจ บางคนรอคอยเรื่องที่สภาวะกำลังกุ้มอกกุ้มใจและคนสัญญาว่าจะมาช่วยเนี่ยแหละ กำลังแบกรับอะไรอยู่ค่อนข้างหนักหนาอยู่เหมือนกันนะคะ และก็ในเรื่องของการงานคุณไว้ใจไม่ได้กับคู่แข่งเลย คู่แข่งของคุณศึกษาข้อมูลมาดีมากแน่นมากๆ เพราะฉะนั้นระวังแพ้ทางเขานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคู่แข่งศัตรูคู่ค้าระมัดระวังให้ดี ส่วนในเรื่องของการเงินเงินที่รอเรื่องแบงก์ คนให้ นะคะ หรือคนสัญญาจะมาคลี่คลายปมปัญหาของคุณอยู่เนี่ยถามว่าจะได้ไหม มันมีโอกาสที่ได้นะคะ แล้วเขาก็จะดูแลคุณอย่างดีค่อนข้างอบอุ่นเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องพันธมิตรเกี่ยวกับการเข้ามาในการช่วยเหลือ นะคะ มาช่วยเหลือเรื่องคลี่คลายเรื่องหนี้สิน หรือการมาปรับโครงสร้างหนี้ให้ หรือการมา นำเงินมาช่วย หรือคุณรอให้เขามาคลายปัญหาอะไรให้กับคุณน่ะเป็นจังหวะที่ดี ในดวงชะตาของท่านจะเหมาะกับการบูชาพระแม่กาลี พระแม่ธรณีนะคะ เหมาะสมมากๆเลยนะคะ จะโดดเด่นมากๆ และ องค์พระพิฆเนศนะคะ ส่วนในเรื่องใครที่กำลังจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเรื่องการศึกษานะคะต่างๆ มีโอกาสสอบได้แต่คุณเหมือนต้องหาถ้าเป็นนักเรียนจะหาคนติวครูนั้นต้องเป็นผู้หญิงนะคะ หรือกำลังหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเข้าหาและให้งานราบรื่นขึ้น หรือให้เขาช่วยอุปถัมภ์ให้เต็มที่ต้องหาผู้หญิงนะคะ เป็นดวงนารีอุปถัมภ์เป็นดวงที่ให้ผู้หญิงช่วยแม้กระทั่งเทวีเทพเจ้าของคุณยังต้องเป็นผู้หญิงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภโดดเด่นในเรื่องของ นารีอุปถัมภ์แม่คุณแม่ทูลหัวเลยนะคะ แต่สำหรับเพศหญิงด้วยกันก็เนี่ยแหละเป็นเพศหญิงนะคะ จะโอเคมากๆเลยนะคะ ที่จะมาช่วยเหลือการแสดงความยินดีด้วยกับชาวราศีพฤษภค่ะ